อ่าเลยครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINI เอ็กซ์ สอง นะครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาสอนโหลดโปรเกม Subway Surfer ภาค สามจุดสี่ศูนย์ แบบเวอร์ชันที่มันสุดยอดที่สุดใน สาม ประเทศนะครับโอเค อ่ะ อันดับแรกนะ เข้ามาที่ช่อง GOLFMINITV ก่อนนะครับผม แล้วก็เลื่อนหานะครับ เป็นโปรเกมวิ่ง Subway Surfer ภาค สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ล่าสุดเงินไม่จำกัดฉลองปีงูพิษ อ่า เรากดเข้ามาเลยครับ อ่า โฆษณาไม่ต้องสนใจครับ ปิดไปก่อนนะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม กดหยุดอันนี้ไว้ก่อนนะครับ เลื่อนลงมาที่คอมเมนต์นะครับ ตรงเห็นตรงปักหมุดไหมครับ เรากดอ่านเพิ่มเติมฮะ กดอ่านเพิ่มเติมเสร็จนะครับ เราเห็นคำว่า ลิงก์โปร ลิงก์โหลดโปร Subway Surfer ภาค V V สามจุดสี่ศูนย์ไหมครับ อันแรกนะ เรากดไปที่อันแรกครับผม กดไปเลยครับ อ่า แล้วเราจะเจอแบบนี้ใช่ไหมครับ เรากดอันแรกก่อนนะครับ Like and Subscribe on YouTube นี่ครับ เราก็ทำตามเลยครับ Like and Subscribe อันนี้ผมก็ติดตามไปแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะ โอเค ก็ลบออกครับ นะ แล้วก็ไปที่ Like and Comment on video นะครับ อ่าฮะ แล้วก็กดหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นิดนึง สักนิดสักหน่อยหัวใจสักสองสามดวงครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดออกได้เลย ปัดออกครับ อืม ก็ไปที่ Like on video ครับ ง่ายๆเลยนะ แบบว่าช่องผมนี่แบบง่ายสุดละอ่ะ ไลค์ครับ กดไลค์ไป Like on video เสร็จแล้วก็กดปัดได้เลยครับ แค่นี้อ่ะ แล้วก็กดไปที่ follow on ไอ จี ครับ อ่า อันนี้ก็ติดตามได้เลยนะครับผม แวะมากดไลค์อันนี้นิดนึงก็ได้นะ โอเค แล้วก็ปัดออกครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่การ unlock link แล้วเราก็กดเขียวๆไปได้เลย อ่า แล้วเราลงมาข้างล่างครับ เราจะเจอ Subway Surfer ภาค สามจุดสี่ศูนย์ นะ V สามจุดสี่ศูนย์ เรากดโหลดได้เลยนะ อ่า เรากดโหลดต่อไปได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอโหลดเสร็จเนี่ยมาเจอกันที่หน้าติดตั้งได้เลยครับผม รอโหลดเสร็จก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Subway Surfer นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวติดตั้งให้ดูเลย อ่ะ ไปเลยครับ ไปดูกันว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าเนี่ยครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับผม อ่ะ กดติดตั้งไปแล้วนะ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ แล้วแต่เครื่องท่านผู้ชมนะว่าจะเร็วจะช้านะครับผม โอเค กด cancel ไปตรงนี้นะตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ในเหมือนในคลิปหรือเปล่านะ อืม ตังค์ต้องมี สองพัน ล้าน สกอร์ สองพัน ล้าน เห็นไหม ตังค์ สองพัน ล้าน สกอร์ สองพัน ล้านครับ แล้ว นี่ฮะ มีหมดนะครับ อ่า เป็นไง เป็นไง ตึงเชียร์เนี่ย พี่นี่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ อยากให้สอนโหลดโปรเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยเนี่ย บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นิคาร่า หนึ่งดาว
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.